ก็สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี เซิร์ฟเวอร์ชุมแพทุกท่านนะฮะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย หลังจากที่เราพ่นสีพื้น ทู เค เสร็จแล้วเนี่ย เออเซิร์ฟเวอร์ก็จะมาทำการรีดรอยนะครับรีดรูตามงตามดอะไรพวกนี้ รีดกันไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเนี่ยเราก็ต้องลูบน้ำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ย้ำย้ำว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวนะนะครับ ย้ำว่าเป็นเทคนิคส่วนตัว บางคนบางท่านถ้ามั่นใจว่าไม่มีรู สีโป๊เลยรูตามดเลยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รีดงานก็จะเร็วไปอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับแต่เพิ่มจะรีดนะ จะรีดกันไว้ก่อนรีดกันเหนียวนะเพราะยังไงก็ต้องลูบน้ำอยู่แล้วนะครับ นะครับรับชมกันครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับผม ย้ำว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวเลยนะครับ ท่านไหนที่คิดว่าไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านนะฮะ แบ่งปันความรู้กันแชร์ประสบการณ์กันเนาะ มาเลยครับผม ตรงไหนที่โป๊นะผมก็จะทำการรีด อ่ะแบบนี้ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนไหนที่เราโป๊ะเนาะนี่ครับ บางทีอย่างเช่นนี่ครับ มันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ ที่มันเป็นแบบนี้นี่นะตามด บางทีเนาะ โอเคครับผม หลังจากที่เรารีดรอยเสร็จแล้วเนี่ย เราทิ้งแห้งนะฮะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วแต่นะครับ นะแล้วเราก็ทำการลูบน้ำเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผม ลูบไล่ลูบน้ำเตรียมพ่นสี ครับผม โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ